สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหัดนุ่งผ้าถุงกันนะคะ ผืนนี้จะเป็นผ้ายาวประมาณ 3 เมตรนะคะ เราสามารถนุ่งได้หลายรูปแบบนะคะนี่จะเป็น นี่นะคะ เราดึงขึ้นมานะคะ ดึงผ้าให้เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ ดึงผ้าให้เท่ากันนะคะนี้ เรานุ่งแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับนางรำนะคะสำหรับนางรำนะคะ ที่ขอมานะคะยายนาทำให้ดูนะคะ เอาพอเป็นสังเขปนะคะ เอาพอเป็นคร่าวๆนะคะ อันนี้สำหรับนางรำนะคะ สาวอินเดียค่ะนี่นะคะ ฟึบอันนี้หน้านางเราพับหน้านางไว้อันนึงก่อนนะคะ ทีนี้แยกที่สองนะคะ เราก็มาพับตรงนี้อีกนะคะ เราก็พับชายเข้านะคะ อันนี้นะคะ พับเพื่อเก็บริมนะคะ อันนี้เพื่อเก็บริมนะคะ เราก็พับเข้ามานะคะอันนี้จะเป็นสำหรับนางรำนะคะ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้าย อันนี้จีบก็เอาพอดีพองามนะคะ เราไม่ต้องไปทำใหญ่นะคะ ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะคะ เราพับไปพับมานะคะ พับไปพับมาแบบช้าๆนะคะ นี่นะคะ เราพับมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เหน็บลงมาตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้เรากางขาออกนะคะ ตรงนี้เราก็ นางรำนะคะ เราก็เอามาอย่างนี้นะคะ เอาตวัดชายผ้ามานะคะ ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะสำหรับนางรำนะคะ นางรำที่จะไปรำนะคะนี้ก็นุ่งแบบสบายนะคะ หรือจะนุ่งไปทำบุญก็ได้นะคะ แบบนี้ถ้ามันไม่ตรงตรงนี้นะคะ เราก็ดึงออกมานะคะ เพื่อเก็บความสวยงามนะคะ เราก็พับลงแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็กันโป๊เราก็หาเข็มกัดมาหนึ่งตัวนะคะ เราก็กัดเข้าไปเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ นุ่งไปทำบุญก็ได้นะคะ นี่ด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่องยายนานะคะ ขอบคุณ